ตอนนี้แพ้หนักจนหมออยากให้เลิกเป็นอาชีพช่างทำเล็บ ของแถมที่ได้จากอาชีพช่างทำเล็บ เปิดร้านขายอาหารตามสั่งยังเสี่ยงหน้าเป็นฝ้าเลยนะคะ ซึ่งไม่มีช่างคนไหนอยากได้ของแถมแบบนี้เลยค่ะ แต่เกิดขึ้นได้เหมือนในคอมเมนต์นี้นะคะ ตอนนี้แพ้หนักจนหมออยากให้เลิกเป็นอาชีพช่างทำเล็บ แต่น้องคนนี้ก็ไม่ยอมแพ้นะคะ หากเราเกิดอาการแพ้แล้วนะคะ ถ้าเรารั้นที่จะทำต่อโดยที่ไม่ได้สนใจปัญหาหรือผลกระทบกับสุขภาพที่ตามมา อาจารย์ไม่แนะนำค่ะ อาจจะเกิดผลเสียและกลายเป็นโรคร้ายแรงได้ในอนาคตค่ะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเกิดอาการแพ้สารเคมี หรือเกิดอาการแพ้จากอาชีพของเราแล้ว แล้วยังทำพฤติกรรมเดิมอยู่โดยไม่มีการป้องกันแต่อย่างใด ของแถมที่ตามมาก็คือ หนึ่ง ปัญหาผิวหนัง สอง ปัญหาทางเดินหายใจ แน่นอนค่ะว่าอาชีพทำเล็บนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเราต้องสัมผัสกับสารเคมีนะคะ ในทุกๆวัน ในขณะที่ลูกค้าของเราอาจจะมาทำกับเราเพียงเดือนละหนึ่งครั้ง หรือ สอง เดือนหนึ่งครั้ง หากเรามีการโดนสารเคมีในทุกๆวันนะคะ เริ่มแรกบางคนก็ไม่ได้แพ้นะคะ แต่มีการโดนสารเคมีบ่อยๆ แล้วไม่มีการล้างทำความสะอาด หรือไม่มีการป้องกันตัวเองจากการใช้สารเคมีเหล่านั้น ก็เกิดอาการระคายเคืองจนถึงขั้นแพ้และติดเชื้อหนักได้ อาจารย์เชื่อว่าช่างทำเล็บหลายคนมองข้ามตรงนี้เกือบทุกคนเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้นะคะ ก็คือการล้างมือทุกครั้งหลังจากที่เราโดนสารเคมีค่ะ หากสารเคมีตัวนั้นเรารู้ว่ามีความรุนแรง หรือมีความเข้มข้นสูงนะคะ อาจารย์แนะนำว่าใส่ถุงมือค่ะ เพื่อความปลอดภัยกับผิวหนังและสุขภาพของเราเอง นอกจากป้องกันแล้วนะคะ คุณมีการล้างมือที่ค่อนข้างบ่อยโดนสารเคมีที่ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นอาจารย์แนะนำเลยค่ะสำหรับช่างทำเล็บควรบำรุงนะคะ ดูแลมือของเราด้วย ถัดมานะคะ ปัญหาที่สองที่เป็นของแถมก็คือทางเดินหายใจค่ะ แน่นอนค่ะว่าเรามีการทาสีเล็บ มีการใช้สารเคมี นอกจากการสัมผัสแล้วสิ่งหนึ่งที่เราจะได้รับสัมผัสก็คือการระเหยของสารเคมีเข้ามาสู่ระบบทางเดินหายใจของเรานั่นเอง นอกจากสารเคมีแล้วนะคะ ในการถอดเล็บในการตะไบเล็บนะคะ ยังทำให้เกิดฝุ่นละอองฟุ้งว่าร้านไปบริเวณต่างๆ รวมถึงทางเดินหายใจและผิวของเราด้วย นี่ไงคะทำไมถึงต้องมีค่าถอดเล็บสำหรับร้านไหนที่มีการถอดเล็บหรือมีการเกิดฝุ่นนะคะบ่อยๆอาจารย์แนะนำว่าอย่างแรกเลย คุณควรจะมีเครื่องกรองอากาศ หรือมีระบบระบายอากาศที่ดีพอ นอกจากจะช่วยให้ฝุ่นนะคะ มีการระบายออกแล้วยังช่วยให้สารเคมีต่างๆระเหยและออกไปสู่ภายนอกได้ดีด้วยค่ะ ใครที่กำลังจะเข้าวงการเป็นช่างทำเล็บไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะไม่ใช่ทุกคนค่ะที่จะได้ของแถมแบบนี้ เพราะถ้าคุณนะคะมีการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐาน ก็ช่วยลดในเรื่องความเสี่ยงต่างๆให้กับคุณได้ และสองนะคะ เรื่องที่สำคัญก็คือการป้องกันตนเอง หากเรามีการป้องกันตนเองแบบที่อาจารย์บอกไปต้นคลิป แน่นอนว่าเราก็จะปลอดภัยจากสารเคมี รวมไปถึงปัญหาสุขภาพที่จะตามมาจำไว้นะคะ ทุกอาชีพมีความเสี่ยงทั้งนั้นค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่ามีการป้องกันหรือไม่ ดังนั้นไม่ต้องกังวลค่ะช่างทำเล็บมือใหม่ที่กำลังหาข้อมูลอยู่บันทึกคลิปนี้ไว้นำไปเป็นข้อมูลตัดสินใจเรียนกันนะคะ